10 วิ 15 วิได้
จุเนื้อ จุเนื้อ สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านนะครับผม ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มากินข้าวงายนำกันครับผม กินข้าวงายนำกิมกลอยPlaza&พาเลาะครับผม วันนี้ได้เมนูเด็ดครับ จักสิเอาอีหยังให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ก็เลยมื้อนี้ได้ซอยจุ๊ครับผม เป็นคลิปแรกนะครับ ในการซอยจุ๊นะครับ กินซอยจุ๊ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ มื้อนี้ก็กับแจ่วแบบตวงๆ เลยครับ นะ แจ่วเพี้ย ขมๆ เผ็ดๆ ขมๆ แปะตายครับ กิมกลอยPlaza&พาเลาะมักแบบขมแปะตาย ผักแกล้มก็บ่หลายครับ มีมะเขือนะครับ แล้วก็หอมบัว ผักกะหล่ำคุณยายพิมพ์นะครับ ผักเก็บจากสวนคุณยายพิมพ์นะครับ นะพี่น้อง โอ้ หลายอย่างห้างครับผม นะ ใส่ข้าวฮ้อนพร้อมมื้อนี้ โอ้ อากาศก็เริ่มฮ้อนครับผม <coughs> อากาศเริ่มฮ้อนนะครับ นะครับ คำแรก ฮองท้องก่อนครับ ข้าว ตบก่อนแบบเผ็ดคักเผ็ดแน่นะครับ เนื้อเป็นเนื้อสะโพก ครับ ไปส่งกิมกอยไปโรงเรียนนะครับพอดีแวะนะครับ ตลาด ของสีครับ กิมกอย ภาษาบ่มักสดปานใดครับแต่ก็ ลองให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นะครับ ผักคุณยายพิมพ์ กะหล่ำปลอดสารพิษครับ กรอบ ให้เครือเปาะ ตัวละข้างกบ แต่ส่วนยายพิมพ์ของเราครับผม ก็อย่างนี้ ครับ แต่ส่วนคุณยายพิมพ์คือกันนะครับข้างบ้านนี่ละ ขอยังห่อนอยู่พี่น้อง <coughs> กินข้าวง่ายแล้วก็ว่าสิลงไป บ่อปลาอีกครับ ไปเบิ่งไปทำความสะอาดบ่หรือไปไหนหรือไปนอนเว้นยัง เขาจึงสิลงไปเบิ่งกันครับ เฮ็ดตอนบ่ใหญ่ปานใดครับ แข้วบ่ค่อยดีว่าซั่น ข้าวก็เหนียวๆพี่น้อง กะหล่ำก็ตอนนี้ก็รุ่นที่ 3 รุ่นที่ 4 แล้วครับ รุ่นที่ 3 ก็ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็สิออกขายได้แล้วนะครับ ปลูกบ่ทันครับ เพราะว่าตาถมเพิ่นเป็นผู้ขุดหลุมให้ คุณยายพิมพ์เป็นผู้ปลูก พี่น้อง เผ็ด อุ้ยเลยพี่น้อง <coughs> เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง เบิ่งก็ยังพริกบ่เผ็ดนี่แหละ ใส่เข้าไปบุกหลายบาด เผ็ด เผ็ดถึงแซ่บครับผมนะครับ มะเขือ สงสัยเพียลงนะครับ เลยจะ มันจะเป็นกระดันนิดนึง แต่ก็แซ่บครับเพราะว่า เก็บสดๆจากต้น กะหล่ำก็ ถ้าปลูกแบบ บ่ใส่ สารเคมีหลายนะครับแบบปลูกแบบปลอดสารพิษนะครับมันก็สิกรอบนะครับ กินแบบสดๆได้เลย กรอบหวานนะครับ หลาย มันแซ่บครับ โอ้ เอาสิวะ อันนี้ก็ปลูกไว้ข้างบ้านครับ ขาดผักกะเดาครับ ขาดผักกะเดา ผมไปคงว่านก็บ่ได้เอามานำครับ บ่คิดว่าสิเอาคลิปจั่งซี้ลงให้พี่น้องเบิ่งกันนะครับ ปกติแล้วก็สิ ก็เอาเที่ยวเลาะเล่นกับลงสวนนะครับ เข้าป่าไปครับ นะครับ เขาเลยว่า อากาศมันไปชื่นฮ้อน บ่ทันมาเข้า ไปเข้าป่า ว่าสิไปหาแหย่ไข่มดแดงครับ ย้านบ่มีฮังครับผม เพราะว่า ปลาทาง อำเภอชนุมาน บ่ค่อยมีนะครับ ความติดโขง มันไปทาง อำเภอเจริญบ้าน กิมกลอยPlaza&พาเลาะก็สิ เดี๋ยวลงให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ครับ เขาติดมือเหนียว อิ่มแล้วครับ มัน พวกมื้อเช้ากิน กาแฟมาแก้วหนึ่ง โอ้เผ็ดครับ คำโตๆครับ เนื้อ พอดีพลอยๆ เพราะว่า กิมกลอยPlaza&พาเลาะส่วนใหญ่จะมักกินแบบเนื้อครับ บ่ค่อยกินแบบพวกเครื่องใน พวกตับ พวก ผ้าขี้ริ้ว บ่ค่อยมัก นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครเข้ามาเบิ่งก็คอมเมนต์กันได้นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม เผ็ดพี่น้องเผ็ด